ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ มาก็ ให้เจ้าของกระท่อมนะคะ เป็น ผู้จุดธูปเสียงทายให้เนาะเพราะว่าเป็นผู้โชคดีนะคะ โชคดีมาตลอดโชคดีมาทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชม ที่อยู่กระท่อมกับหลวงปู่ตรงนี้นะคะ แต่ได้ไม่เยอะนะคะ ก็ถือว่าได้นะคะ ถือว่าโชคดี ถือว่ามีดวงนะคะ ถือว่ามีบุญนะคะ ท่านผู้ชม
ทีละ30 40
จุดธูปเสียงทายให้ในวันนี้นะคะ รอดูรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าจะได้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ที่จุดเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ
หมดก่อนคุณพี่ก็ได้72
บ้านมาตัว
มันเสียบข้างล่างข้างบนได้ไหมพี่ได้แล้วแต่ตรงไหนได้นะ ที่ส่องง่ายๆหน่อย ตรงนี้ก็ได้ไหม จ้ะ สาธุเด้อ
หลวงปู่มีคนเจ้ามัวรัว เลขจะสมละ
โอ้ยใบตูตรองๆเด้อเราเด้อ
มัวมีคนเจ้าละ
สามตัวตรองๆเลยสาม
มัวจึงหานะ
หมอปีจึงให้นะลูกตา
FC ชมโนต่างประเทศก็มี ในประเทศไทยก็มีนะให้หน่อยเด้อหลวงปู่เด้อ
โผล่หัวมาแล้วนะ
เคยไหมพี่เคย จุดไหมตรงนี้เคยจุดธูปเสียงทายไหม
เคยอยู่
เคยอยู่อ๋อ
อ๋อเคยอยู่ใช่ไหมคะตรงนี้
เคยได้ไหม
ก็มีแต่
เข้าไหม
ผิดตัวหนึ่งอย่างนี้
ผิดตัวเดียว
จ้ะ
อ๋อ
หลวงปู่ไม่เคยให้มันจะหรอก มี
หลวงปู่
ให้
แต่ขึ้นหนึ่งแต้มลงหนึ่งแต้มอย่างนี้
อ๋อ
อืม
แต่คนมาไกลๆได้อยู่
คนมาจากทางไหนเนาะค่ะส่วนมาก
จากทาง ศรีเกตอุบลนี่แหละ
อ๋อมาบ่อยไหมคะ
จากสารคามมาอยู่มาประจำ
โอ้ งวดเมื่อกี้มาไหมคะ
ไม่เห็นมา
อ๋อไม่เห็นมาเนาะ
แต่ก็ไม่เจอมั้งไม่ได้อยู่
อ๋อไม่ได้อยู่เนาะ
จะไม่ได้อยู่ตลอด
ค่ะ ตัวไหนมาแล้วเนาะพี่
ตรงข้ามวัดป่ากูแท่นเนาะ
จ้ะ
อยู่ข้างๆอ๋อ
อืม
ตัวไหนมาแล้วโผล่มาแล้วนะ เลขตัวไหน เห็นเขาบอกว่ามีเลขไหน เลขตัวไหน 9เลย96
69 96
6 9
69 96 ล่ะ
หรือว่า 09ก็ได้
69 96อ๋อ
ชัดมากๆเลยพี่ดูในโทรศัพท์อะค่ะ
ชัดไหมคุณพี่ชัดนะ
69
69เนาะ โอ้ 169โอ้ใช่ชัดมาก
169
169
ทางนี้ชัด
ใช่ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง
ใช่เนาะ1ก็ใหญ่6ก็ใหญ่9ก็ใหญ่เนาะ
169 1กับ7ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ1กับ7ตัวเดียวกัน
1 7 7 7 6 9ก็ได้เนาะ9กับ6 เราดูกันอีกเนาะ
769 169
เป็นแนวทางนะครับโรตู้ทูบเสียงทายของคุณพี่จุดนะครับ
สองอีนี่2 4 2 4 2
ไม่รู้เหมือนกัน
มี5
4
2 4 ป่ะ
ตัวเดียวด้วยรถมอเตอร์ไซค์ 5ตัวเดียว
เดี๋ยวดูก่อนมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ยังไงได้5ตัวเดียวที
รถลูกชาย
ลูกชายทะเบียนมีแค่5ตัวเดียวเลย
เออหาตัวเดียว
ตรอเดลจุดไอเสียงเซียมซีโนอีวัดป่าถาวร
4 วัดป่าทาวร
วัดป่าไทยถาวร
4อะไร4
อ๋อแอดนุชก็เซียมซีได้2 4เนาะ
จ้ะ
ที่วัดไทยถาวรเนาะ
จ้ะ
จุดธูปวันนี้ก็2กับ 4มาก่อนนะคะ
2 4
ตัวเลขเข้ากันกับ
สองสี่แต่งวดก่อน
ของเอ็ดนุชนะคะที่เซียมซี รอดูตัวที่3 นะคะ
สองเกมกัน
เนาะงวดก่อน
กับคุณพี่นะคะผู้โชคดี ถูกทุกงวดนะคะ จุดเสี่ยงให้ในวันนี้นะคะท่านผู้ชม
ได้งวดละ 10 บาท
งวดละ20งวดนี้แหละถูกน้อย10 บาท
ได้ทุกงวดจริงๆ
จ้า20 30 40
แต่ถูกทุกงวด
จ้าแต่ถูก
ได้ทุกงวด
ขอพรหลวงปู่ทำไมไม่ขอสักล้านหนึ่งเลย ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขอเยอะ
ข้างล่างจะเป็นศูนย์
ขอเยอะแต่หลวงปู่ไม่ให้เยอะเลยนะ
แต่ไม่ให้
ข้างล่างมาเลยเนาะ
ศูนย์ศูนย์
ตัวที่3นะคะจะมาแล้วนะคะ ธูปเสียงทายก็ให้แม่นๆเนาะ
จ้ะ
ให้แม่นๆนะคะท่านผู้ชม งวด 720ก็ธูปเสียงทายเหมือนกัน
จะออกเลขศูนย์ ใช่ค่ะ
เข้าเต็มๆเลยนะคะ2ตัว ตัวไหนเนาะนี่
แค่นั้นแหละ
ดำเนาะดำเนาะ
แค่นั้นแหละ2 4 2 2 4 9 2 4 9
ตัวไหนนะ อ๋อ249ตัวดำมากเลยเนาะแปลกเนาะ
จ้ะ
ดูเลข9เขาเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ2กับ4พอรู้เนาะ
พอรู้ว่าเป็นเลข2กับเลข4
จ้ะ
แต่เลข9นี่คือ
ดำ
ทำไม ตัวน้อยจัง
เนาะดำมากนะคะ
จ้ะ 249หรือว่า241ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
9กับ6ตัวเดียวกันเด้อ249 246เนาะ
จ้ะ241ตกลงจะเป็นเลข9หรือจะเป็นเลขอะไรนั่น
9นี่แหละ9มากกว่ามั้ง
น่าจะนะคะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง
ไม่ใช่7นะ7หรือ9เนี่ย ดูเป็น7ก็ได้หรือ9ก็ได้เนาะ
จ้ะ ถ้าเก้ามันจะมีหัวเนาะ มัน
อันนี้ไม่มีหัว
จ้ะ
ไม่มีหัวเลย แปลกเนาะ7
7ก็ได้1ก็ได้
7ก็ได้1ก็ได้ว่านึกว่า แต่พี่เราเป็นตัวไหนเนี่ย7เนาะ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยชัด ตัวสุดท้ายนะ
สองสี่
โพนนะคะตะโมกนะคะท่านผู้ชมโพน
เป็น 2 4 ชัดมาก มือไม่นิ่ง มือไม้สั่น
ต้นมะขาม100 ปีนะคะท่านผู้ชมคะ
2 4 7 พี่ว่า2 4 7เนาะ
ถ้าเก้ามันจะมีหัว
ตัวใหญ่ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
คุณผู้ชมว่าเป็นตัวเลขไหนนะครับเห็นเหมือนกันเลย
เก้าหรือเจ็ดนี่แหละ
ไม่9กับ7นะพี่เนาะ2 4 7 2 4 9นะครับคุณผู้ชม
ไม่ 9ก็ 7
ใจจะเห็น
ไม่9ก็7 9กับ6ก็ตัวเดียวกัน7กับ1ก็ตัวเดียวกันเนาะ247 241นะคะแล้วก็249นะคะท่านผู้ชม กับเลขทูบนะคะที่จุดเสียงทายนะคะ ที่ต้นมะขาม100 ปี ขอโชคนะคะขอลาภนะคะปู่ลูกหลานขอนะคะ เอาไปฝาก FC แฟนช่อง ให้มีโชคมีลาภนะคะแล้วก็ให้คุณพี่นะคะเจ้าของกระท่อมก็ขอให้มีโชคมีลาภไปเรื่อยๆนะคะพี่
สาธุสาธุ
จ้าขอให้ได้ตลอดขอให้ได้เยอะๆนะพี่เนาะ
จ้า
งวดนี้นะคะขอให้ได้เยอะๆจ้า
ขอให้ถูกเหมือนกัน <laughs> ขอให้โชคดี
แอดมินีก็ได้ตัวเลขมาเหมือนกันแต่ ไม่มีดวงอ่ะพี่ ดวงไม่มี
เนาะ
จ้า CMC ได้ 18แต่
ได้เลขแล้ว เออ
ไม่ได้ซื้ออ่ะ คิดไม่ถึงนึกไม่ถึง
เอ๊ะ
ไปซื้อตัวแต่ที่มันไม่ถูก <laughs> ตัวไม่ออก
มันไม่มีโชค
ไม่มีเนาะพี่เนาะ
จ้าโชค
ถ้ามีนะยังไงก็ได้เนาะหนูคิดอย่างนี้นะ
เออ มันไม่นำโชค
จ้า
ไม่เข้า
คือได้ตัวเลขมาแต่เราไม่มีดวงในทางนี้เนาะ
จ้าไม่มีดวง
จ้ะ ไม่มีดวงไม่มีโชค ถ้ามียังไงก็ได้ยังไงก็ถูก
9ก็ได้
แอดมินีเชื่ออย่างนั้นนะคะ
จ้า
จ้ะ อันนี้เอาไปทิ้งที่ไหนคะ
ว่าจะเอาไปนู่นเผา
อ๋อเผาถ่าน
ถ่านจ้า
ถ้าเป็นทำเป็นปุ๋ยก็ได้นะคะเนาะ
ไว้นะครับก็
จะได้
จะทำเป็นปุ๋ยก็ได้นะคะท่านผู้ชมไว้ทิ้งไว้ตามนา
เป็นเลขที่ว่า
เอาไป
1861
เผาถ่าน
เอาไปเผาถ่าน แล้วก็ขุดดินใส่ป่ะคะ
จะถมอดทับไอ้นี่แล้วก็ขุดดินทับข้างบน
อืม
จะได้นั่น
อันนี้ก็ถ่านใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ขยันนะคะท่านผู้ชม คือเผาแล้วก็ตุนไว้เนาะจะได้ไม่ต้องซื้อเขาเนาะพี่
จ้ะ
ต้นไม้ก็หายากเนาะ
อยู่ว่างๆ
จ้ะอยู่ว่างๆขยันมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ท่อมนี้นะคะสร้างตอนไหนเนอกค่ะ
ว่าจะทำคอกวัวหนึ่ง
อ๋อคอกวัว
จ้ะ
ตอนมางวดนั้นยังไม่ทำนะพี่เนาะ
ยังไม่ทำเลยไม่เสร็จสักที
จ้ะ ยังไม่ได้ทำนะคะพอมางวดนี้ทำนะคะท่านผู้ชมดูอะค่ะ คอกวัวนะคะ ยังทำไม่แล้วเสร็จนะคะ
เป็นแบบ สวยเลยครับ
เดินตามรอยปู่นะคะรอยหลวง